สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลังคาใสนะครับ ว่าหลังคาใสดีอย่างไร ลูกค้าของเรานะครับ ได้เลือกใช้หลังคาใสตราเบเซอร์ ซึ่งเนื้อวัสดุเป็นตัว พี วี ซี ครับ หลังคาใสตราเบเซอร์ดีอย่างไร คือกรองแสงได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เย็นกว่าดีไลท์ ไฟเบอร์กลาส และโพลีคาร์บอเนต ไม่แตกลายงา และไม่มีใยแก้วครับ ไปดูข้อดีของหลังคาใสกันครับ หนึ่ง ได้รับแสงสว่างคือ เราสามารถใช้ประโยชน์จากแสงแดดธรรมชาติ ได้ในหลาย ๆ กิจกรรม เช่น ปลูกต้นไม้ จัดสวน เป็นต้น สอง บ้านไม่ทึบ แสงสามารถผ่านได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้บ้านดูกว้างขึ้น ไม่ทึบตา สาม ลดการใช้ไฟฟ้า ส่วนที่สามารถลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าได้คือ ส่วนพื้นที่ซักล้าง ห้องครัว ไม่ต้องเปิดไฟในเวลากลางวัน ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ในระดับหนึ่ง สี่ ตากผ้าในที่ร่มได้ ไม่ต้องกลัวฝน แถมยังลดปัญหาผ้าซีดจาง จากรังสี ยู วี ได้อีกด้วย ห้า ลดความอับชื้น ลดปัญหาบริเวณที่มีการใช้น้ำ ทำให้บริเวณนั้นแห้งเร็วกว่าพื้นที่มืดทึบ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สอง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หลังคาตัวจริงต้องเบเซอร์เท่านั้น